ว้าย มาอีกแล้ว อะไรเนี่ย เรือเจ้าหน้าที่เนาะพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดี สวัสดี FC สู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบสาวลาวคนอินดี้เด้อพี่น้อง สบายดีวันหยุด สวัสดีวันหยุดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 9 เดือน 3 หรือว่าเดือนมีนา ปี 2567 นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้ำสิพาพี่น้องมาขึ้นสะพานตากสินเด้อ ตอนนี้น้ำก็อยู่ทางขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ นี่ทางขึ้นมานี่พี่น้อง มื้อนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาชมวิวเนาะ อยู่บนสะพานตากสินเด้อพี่น้อง อยากสิบอกว่า อู้ย วิวงามแฮงทุกคน ป๊า วิวคืองามแท้พี่น้อง เห็นบ่แม่น้ำเจ้าพระยา สองฝั่งมองไปก็จะเห็นแต่ตึกคอนโดสูงๆ สวยๆ นะคะ <coughs> ขออนุญาตไอเด้อพี่น้อง <coughs> ทุกคนดูสิคะ น้ำบ่ได้มานี่ประมาณ 2 เดือน กลับมาก็จะสร้างอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนเนาะ เบิ่งดู อยู่หม่องข้างๆ สถานีรถไฟฟ้าตากสินนี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านบนเนาะ มุมสูงเนาะพี่น้อง คือสิว่าจั่งใด๋ล่ะ สวยแฮงอะทุกคนเนาะ โอ้ สวยงามมากทุกคน มองไปก็จะเห็นตึก ตึกอันนั้นคือตึกอันหยังคืองามแท้นอ โอ้โห อันนี้เป็นโรงแรมที่ดังและก็หรูหรามากนะทุกคน โอ้โห พี่น้อง วิวคือสวยมาก ว่าสิไปไอคอนสยามก็เลยแวะขึ้นมาบนสะพานตากสิน ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่บนสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพราะอะไรถึงอยากมาถ่ายเหรอ เพื่อคนที่แบบว่าบ่เคยขึ้นมาหั้นนะพี่น้อง โอ้ ต่างชาติก็มาเนาะ แบบว่าเพื่อคนบ่เคยขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ อยากเห็นวิวมุมสูงว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อู้ ทุกคน อันนี้ตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนนะคะ ด้านบนสะพานตากสินแล้วเนาะ นี่นะคะ มองไปก็จะเห็นตึกไอคอนสยาม สวยงามแฮงท่านผู้ชม โอ้ ติโท โอ้โห เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ เผื่อคนบ่เคยขึ้นมาเนาะ สิได้เห็นวิวมุมสูงของเมืองกรุงเทพนะคะ พี่น้องค่ะ อู้ งามแฮงพี่น้องเอ้ย ได้ขึ้นมาสะพานตากสินกับ โอ้โห เป็นรอบที่ 2 พี่น้องเอ้ย รอบนี้ก็ได้ รอบแรกก็มาช่วงอันปีใหม่พี่น้อง มาช่วงปีใหม่เนาะ มาเคาท์ดาวน์นะท่านผู้ชม โอ้โห วิวคือสวยแฮงอะพี่น้อง โอ้ งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อะไรจะโต โอ้โห มองลงไปก็จะเห็นเรือนะคะ วิ่งไปมานะคะทุกคน โอ้ โอ้ วิวงามแฮงพี่น้อง วิวสวยมาก มองไปก็เห็นเอเชียทีค ชิงช้าใหญ่นะคะ หันมาทางนี้ ว้าว ว้าว อันนี้คือรถไฟเด้อพี่น้องเด้อ รถไฟวิ่ง สะพานตากสินนี่มีสามอันช่องเด้อทุกคน จะมีช่องฝั่งนี้เนาะ เป็นรถยนต์ แล้วก็ตรงกลางเป็นรางรถไฟ ข้ามไปฝั่งโน้นก็เป็นถนนเนาะพี่น้องเนาะ อู้ วิวคืองามแฮงพี่น้อง ว้าว มองไปก็จะเห็นตึกร้างนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ้าย มาอีกแล้ว อะไรเนี่ย อะไรกันคะเนี่ย ว้าว รถไฟ โอ้ สะพานตากสินนี่เป็นสะพานที่กว้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มีสามช่องเด้ มีสามช่องเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นรถวิ่งนะ ข้างกลางก็เป็นรางรถไฟ แล้วก็ข้างนั้นก็เป็นรถวิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ วิวคือสวยแฮงทุกคน สะอาดพี่น้อง ขึ้นมาด้านบนเนี่ย โอ้โห วิวสวยมากนะ วิวคือดีดีนะคะ นี่ มุมนี้แฮงงามพี่น้อง มองไปก็จะเห็นท่าเรือสาทรนะคะ ท่าเรือสาทรเດີພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ໂອ້ ໂອ້ ວິວງາມແຮງ ເຂົາເຈົ້າຂີ່ເຮືອ. ປ້າ ວິວງາມເດີພີ່ນ້ອງ. มองมาทางนี้ก็จะเห็นตึก ตึกอันนี้น่าจะเป็นคอนโดบ่พี่น้อง โอ้ย โอ้ ວິວງາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຫັນຂ້ອຍຢືນຢູ່ສະພານຕາກສິນ ຢ່າຊິວ່າຂ້ອຍມາໂລດນ້ຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ມາຖ່າຍຄລິບເດ້. ຂ້ອຍມາຖ່າຍຄລິບ. วิวคือสวยแฮงพี่น้อง วิวคือสวยมากนะคะ โอ้ย <laughs> ຢ້ານ. ມາທາງນີ້ກໍເປັນລົດເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະ ນີ້ເດ້ເຮືອກໍໄດ້. ສຽວຂະໜາດເລີຍ ມາຢືນໝ່ອງນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນສູງເດ້ ສູງແຮງເດີ. ໂອ້ ສາມາດປັ່ນຈັກກະຍານຂ້າມຖະໜົນ ຂ້າມສະພານກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດດີໆ ຊ່ວງແລງໆເນາະ ລົມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລົມຊິວໆນະຄະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເຮືອມາແລ້ວ ເຮືອໃຫຍ່ມາແລ້ວ เรือใหญ่มาแล้ว ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ສຽວເດ້ນີ້ ຢືນຢູ່ນີ້ນະ ໂຄດເລີຍອະ ຢ້ານເດີ ມອງລົງໄປເຫັນຄວາມສູງນະ ຂາສັ່ນເລີຍພີ່ນ້ອງ ກົວຄວາມສູງ. โอ้ เรือมาแล้ว เรือใหญ่มาแล้ว ໂອ້ ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນເຮືອເຈົ້າໜ້າທີ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. โอ้ เรือใหญ่มาแล้ว ໂອ້ ວິວດີແຮງພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດດີໆເນາະ ຊ່ວງແລງ วิวดีมากนะคะ เรือใหญ่มาแล้วทุกคน โดดน้ำตัวตัวลอยน้ำมาเลย ลอยน้ำมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เรือใหญ่มาแล้ว โอ้ เรือร้านอาหารเด้นี่พี่น้อง คนเต็มเรือหนึ่ง พี่น้อง โอ้ คนเต็มเฮือ โธ่ เฮือใหญ่อีหลีอันนี้ โอ้ พี่น้อง งามแฮงทุกคน สบายดี เฮือใหญ่แฮงอีหลีพี่น้อง เป็นตานั่งเนาะ อันนั้นเป็นท่าเรือสาทรเนาะพี่น้อง โอ้ วิวดีแฮงพี่น้องเอ้ย ยามแลง ตอนนี้ก็เวลาใกล้สิ 6 โมงแล้วพี่น้อง วิวคือดีมากนะ บรรยากาศดีดี ดีสุดๆ เลย นี่รถไฟก็มาแล้ว สบายดี บายบาย โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอเก็บภาพแล้วก็ คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อ มาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม โอ้ย งามแฮงพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเนาะ สองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ